ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาดูใกล้ๆเกี่ยวกับศาสนายูดายมันเรียกว่า Judendom ในภาษาสวีเดนในภาพ เราจะเห็นขั้นประทีปโมนลา ซึ่งเป็นเชิงเทียนที่มีเจ็ดแขน ใช้ช่วงเทศกาลฮานุกะในช่วงนี้ จะมีการจุดเทียนหนึ่งเล่มสำหรับแต่ละวันที่ผ่านไปตรงกลางของภาพ เราจะเห็นข้อความทางศาสนาที่เราจะพูดถึง เพิ่มเติมในภายหลัง และทางขวาเราจะคิดว่าเราจะเห็นดาวแห่งดาวิดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสนายูดายแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงตัวศาสนา เราต้องกล่าวถึงแนวคิดที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือเอกเทวนิยม ซึ่งในภาษาสวีเดนเรียกว่า monoteism เอกเทวนิยมหมายถึงความเชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียว ศาสนายูดายเชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียว ซึ่งแตกต่างจากศาสนาฮินดู หรือศาสนากรีกโบราณที่มีหลายเทพ ดังนั้น ศาสนายูดายจึงเป็นศาสนาแบบเอกเทวนิยม หมายความว่าอิสว่าเขาเชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียว นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก เทฟฟิสเตฟเจนเมอร์ทูเพรนข้อสอบหรือศึกษาดแกรงสติง เรานำมาด้วยเทสประวัติศาสตร์ พระเจ้าได้โปรดจะชายคนหนึ่งที่รับรู้ว่าอิสฮาวร์เจ้าและลูกหลานของเจ้า จะเป็นเล่าเล่นพระที่เขาจะเป็น need small small ดังนั้นอับราฮัมจึงกลายเป็นบรรพบุรุษของศาสนายูดายทั้งหมด ในภาพ เราจะเห็นฉากที่อับราฮัมพร้อมที่จะสละชีวิตลูกชายของเขา เพื่อแสดงถึงความศรัทธาที่มั่นคง เขายินดีที่จะเสียสละสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า แต่ในวินาทีสุดท้าย เทพอัครทูตกาเบรียลได้เข้ามาขัดขวางอับราฮัม ไม่ให้ทำการสังเวยนั้น แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่อับราฮัม analysis สีดำ specific for you ถึงความศรัทธาที่ซึ้งและความพร้อมที่จะเสียสละและสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา เรื่องราวของอับราฮัมนี้มีความสำคัญในสามศาสนา ได้แก่ศาสนายูดาย ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม ศาสนาทั้งสามนี้มีจุดกำเนิดมาจากอับราฮัม จึงถูกเรียกว่าเป็นศาสนาอับราฮัม เรื่องราวของอับราฮัมปรากฏอยู่ในศาสนาทั้งสามนี้ และพวกเขาต่างเห็นพ้องกันว่า อับราฮัมเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมให้เขาเก็บข้าวของ และเดินทางไปยังดินแดนคานาอัน ซึ่งเป็นดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ ปัจจุบันดินแดนนี้คือประเทศอิสราเอลและปาเลสไตน์ พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะปกป้องชาวยิว และในทางกลับกัน ชาวยิวต้องเผยแพร่คำสอนของพระเจ้า นี่คือข้อตกลงหรือพันธสัญญาที่ชาวยิวมีกับพระเจ้า ตอนนี้เราจะพูดถึงผู้ก่อตั้งศาสนายูดาห์อย่างแท้จริง นั่นคือซีโนธ ชาวโมเสส ชาวอิสราเอลได้ออกจากดินแดนคานาอัน ซึ่งเป็นดินแดนที่พระเจ้าประเทศอิสราเอล ยูบาตอิสราเอลและปาเลสไตน์ เนื่องจากเกิดความแห้งแล้ง พวกเขาจึงตั้งถิ่นฐานในอียิปต์ แต่กลับถูกทำให้เป็นทาส เพราะพวกเขาหยุดเชื่อในพระเจ้า ท่ามกลางสถานการณ์นี้ พระเจ้าได้ปรากฏต่อเมธและมอบภารกิจให้เขานำพาประชาชนออกจากอียิปต์และกลับไปยังดินแดนคานาอันเพื่ออิสรภาพ โมเสสได้พบกับฟาโรห์ แต่ฟาโรห์ปฏิเสธที่จะปล่อยชาวอิสราเอลจากการเป็นทาสโมเสส จึงขอให้พระเจ้าส่งภัยพิบัติมายังฟาโรห์และอียิปต์ พระเจ้าส่งภัยพิบัติต่างๆ เช่นฝนเลือดกบเหาแมลงวัน โรคระบาด ฝีน้ำแข็งตกตักแตนความมืด และสุดท้ายคือความตายของบุตรหัวปีในอียิปต์เพื่อปกป้องตนเอง ชาวอิสราเอลได้ฆ่าลูกแกะและนำเลือดของมันมาทาบนประตูบ้าน เพื่อแสดงให้เห็นว่าบ้านของพวกเขาจะได้รับการละเว้นจากภัยพิบัติสุดท้ายนี้ ในขณะที่ลูกหัวปีชาวอียิปต์เสียชีวิต ภัยพิบัติเหล่านี้หนักหนาเกินไปสำหรับฟาโรห์ เขาจึงสั่งให้โมเสสนำชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์ แต่เมื่อพวกเขาเริ่มเดินทางฟาโรห์กลับเปลี่ยนใจและตามพวกเขาพร้อมก่อ องทัพพระเจ้าจึงแทรกแซงโดยแยกทะเลแดงออกเพื่อให้ชาวอิสราเอลข้ามไปอย่างปลอดภัย เมื่อกองทัพของฟาโรห์พยายามติดตามพระเจ้าได้ ปล่อยให้น้ำทะเลกลับมาอีกครั้ง และจมกองทัพทั้งหมดลง ชาวยิวจึงสามารถเดินทางต่อไปสู่ดินแดนคานาอันได้ เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์นี้ ชาวยิวเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกาหรือ Pesach ซึ่งเป็นเทศกาลปัสกาของชาวยิวในช่วง Pesach มีการเฉลิมฉลองการปลดปล่อยจากการเป็นทาสในอียิปต์ หนึ่งในส่วนสำคัญของการเฉลิมฉลอง คือการห้ามรับประทานอาหารที่มีเชื้อหมัก และแทนที่ด้วยขนมปังไร้เชื้อ ที่เรียกว่ามัตซะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเร่งรีบที่ชาวอิสราเอลมีเมื่อต้องออกจากอียิปต์ เพราะพวกเขาไม่มีเวลารอให้ขนมปังฟู Pesach จึงเป็นการเตือนถึงความสำคัญของเสรีภาพและการต่อสู้กับการเป็นทาสรวมกันติเลตรวมถึงการระลึกถึงอดีตประเพณีเหล่านี้ ช่วยให้ประวัติศาสตร์ทางศาสนายังคงมีชีวิตอยู่ สิ่งที่ตามมาคือการเดินทางที่ยาวนานมาก การเดินทางนานถึง สี่สิบ ปี แม้ว่าจะยังมีการถกเถียงกันว่าระยะเวลานั้นเป็น สี่สิบ ปีจริงหรือไม่ เนื่องจากในภาษาฮีบรูโบราณตัวเลข สี่สิบ อาจหมายถึงเวลาที่ยาวนานมาก ดังนั้นอาจไม่ใช่ สี่สิบ ปีที่แน่นอน แต่ในคัมภีร์ไบเบิลกล่าวว่าเป็น สี่สิบ ปีระหว่างการเดินทางนี้ โมเสสได้ขึ้นไปบนภูเขาซีนาย ที่นั่นเขาได้พบกับพระเจ้าและรับแผ่นศิลาที่สลักบัญญัติสิบประการ เช่นข้อห้ามไม่ให้มีเทพเจ้าอื่นนอกจากพระเจ้า ซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงเอกเทวนิยม นอกจากนี้ยังมีบัญญัติอื่นๆ เช่นห้ามฆ่า คนห้ามนอกใจเป็นต้น ในขณะเดียวกันก็มีการทำพันธสัญญาใหม่ ระหว่างพระเจ้ากับชาวยิว พระเจ้าทรงสัญญาอีกครั้ง ว่าจะปกป้องชาวยิว และในทางกลับกัน พวกเขาต้องเผยแพร่คำสอนของพระเจ้าพันธสัญญานี้กลายเป็นรากฐานสำคัญของศาสนายูดาห์ก่อนที่ชาวอิสราเอลจะมาถึงดินแดนที่พระเจ้าสัญญาไว้ในที่สุด คำถามว่าใครคือชาวยิวนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด ขึ้นอยู่กับว่าเราถามใครบางคนกล่าวว่า บุคคลที่ระบุตัวเองว่าเป็นชาวยิว คือผู้ที่ประกาศตนว่าเป็นชาวยิว ก็ถือว่าเป็นชาวยิว ในขณะที่คนอื่นที่มีมุมมองแบบอนุรักษ์นิยมมากกว่า เชื่อว่าต้องมีมารดาเป็นชาวยิว จึงจะถือว่าเป็นชาวยิวได้ พวกเขาเชื่อว่าศาสนายูดาห์สืบทอดทางฝ่ายมารดา ดังนั้น ถ้าคุณมีมารดาเป็นชาวยิว คุณก็เป็นชาวยิว โดยอัตโนมัติจึงต้องจำไว้ ชาวยิวเป็นทั้งกลุ่มชาติพันธุ์และศาสนา ซึ่งทำให้คำถามนี้ซับซ้อนยิ่งขึ้น เรายังมีคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนายูดาห์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรู้บ้าง อันดับแรกคือ Tanak ซึ่งเป็นคัมภีร์ของชาวยิว ในคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ Tanak จะเทียบเท่ากับพันธสัญญาเดิม ซึ่งเป็นส่วนแรก ใน Tanak จะมีโทรา ซึ่งประกอบด้วยหนังสือห้าเล่มของโมเสสที่บรรยายถึงชีวิตของโมเสส เรื่องราวที่เราได้พูดถึงมาก่อนหน้านี้ มาจากหนังสือเหล่านี้ ความรู้ทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในโทรา ซึ่งยังมีบัญญัติและข้อห้ามทบพัมเมสามข้อที่กำหนดสิ่งที่สามารถและไม่สามารถทำได้ นอกจากนี้ยังมีทัลมุด Talmud ซึ่งมีประมาณหกหน้า Talmud เป็นการรวบรวมบทความและคำอธิบายที่ช่วยในการตีความ Tanak หากมีบางอย่างที่ไม่ชัดเจนหรือยากต่อการเข้าใจใน Tanak สามารถอ่าน Talmud เพื่อขอคำแนะนำในการตีความคัมภีร์ของชาวยิวได้ หนึ่งในหลายบัญญัติกล่าวถึงกฎเกณฑ์เกี่ยวกับอาหารของชาวยิว ซึ่งกำหนดสิ่งที่สามารถและไม่สามารถรับประทานได้ ไม่สามารถรับประทานเนื้อสัตว์ใดตามใจ สัตว์ที่อนุญาตต้องเป็นสัตว์กินพืช เคี้ยวเอื้อง และมีกีบเท้า แยกตามกฎเหล่านี้ ได้รับอนุญาตให้กินหมูหรือไม่ ไม่ ไม่ได้รับอนุญาตให้กินหมู เพราะหมูไม่ใช่สัตว์เคี้ยวเอื้อง สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทราบ ชาวยิวที่ปฏิบัติตามกฎทั้งหมดจึงไม่กินหมู วิธีการเชือดสัตว์ในศาสนายูดาห์นั้นมีความพิเศษมาก สัตว์จะไม่ได้รับการทำให้สลบก่อน และวิธีการเชือดคือ คนเชือดจะกรีดที่ลำคอของสัตว์เพื่อให้เลือดไหลออกมาในศาสนายูดาห์เชื่อว่าจิตวิญญาณอยู่ในเลือด ดังนั้นการกินเลือดจึงถือว่าไม่เหมาะสม หลังจากเชือดแล้วจะมีการใส่เกลือที่เนื้อเพื่อกำจัดเลือดออกให้หมด วิธีการเชือดนี้ถูกห้ามในสวีเดน ดังนั้นหากชาวยิวที่เคร่งครัด ต้องการกินเนื้อที่เชือดตามวิธีนี้ พวกเขาต้องนำเข้าจากประเทศที่อนุญาตเป็นวิธีการเชือดที่พิเศษมาก ซึ่งชาวยิวบางคนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หลังจากการเชือดจะนำเนื้อไปแช่ในน้ำเกลือ เพื่อให้เลือดทั้งหมดถูกกำจัดออกไป เพราะในศาสนายูดาห์เชื่อว่าจิตวิญญาณอยู่ในเลือด เนื้อที่มีเลือดถือว่าไม่บริสุทธิ์ อาหารที่อนุญาตให้กินเรียกว่า Kosher และกฎที่ควบคุมเรื่องนี้เรียกว่ากฎ Kosher อาหารที่ห้ามกินเรียกว่าเทฟ ทรีฟ นอกจากนี้ยังมีกฎพิเศษเกี่ยวกับเนื้อและนม ในโทรามีการกล่าวถึงสามครั้งว่า อย่าต้มลูกแพะในแนมน้ำนมของแม่มัน ซึ่งถูกตีความไม่ควรผสมเนื้อนมในมื้ออาหารเดียวกัน สิ่งที่เราเห็นในพื้นหลังนี้คือห้องครัวของชาวยิว ซึ่งมีตู้เย็นและตู้แช่แข็งสองชุดอยู่โดยด้านหลัง ข้อความยังเห็นเครื่องล้างจานสองเครื่อง และมีชุดหม้อและอุปกรณ์ทำครัวสองชุด นี่เป็นเพราะ ตามหลักศาสนายูดาห์ไม่ควรผสมเนื้อและนมชาวยิวที่เคร่งครัดในการปฏิบัติตามกฎนี้ จะทำให้แน่ใจว่าเนื้อและนมถูกแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิง แม้แต่ในตู้เย็น โดยจะมีตู้เย็นแยกสำหรับเนื้อและนมหลักการเดียวกันนี้ ใช้กับอุปกรณ์ทำครัว เช่นหม้อและเครื่องใช้ต่างๆ รวมถึงเครื่องล้างจานที่แยกกันสำหรับเนื้อและนมทั้งหมด นี้เป็นไปตามที่ระบุในโทราและถือว่าเป็นกฎที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ธรรมศาลาคือสถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนายูดาห์ซึ่งเทียบเท่ากับโบสถ์ในศาสนาคริสต์เรียกว่า Synagoga ในภาษาสวีเดนที่นี่เราเห็นภาพของ Synagoga และถ้าฉันไม่เข้าใจผิด นี่คือ Synagoga ในสตอกโฮล์มใน Synagoga ผู้ชายจะสวมคิปปาซึ่งเป็นหมวกใบเล็กๆที่เห็นในภาพด้านขวาคิปปาถูกสวมเพื่อให้มีสิ่งกั้นระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าเสมอ เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพขึ้นอยู่กับ Synagoga ที่เราอยู่ชายและหญิงอาจนั่งแยกกันเพื่อไม่ให้รบกวนกันรบกวนกัน ระหว่างพิธี แต่จะได้มุ่งเน้นไปที่พระเจ้าอย่างเต็มที่ เราพูดถึงเทศกาลปัสกาของชาวยิวมาก่อนแล้ว นั่นคือ Pesach ดังนั้นตอนนี้เราจะมาพูดถึงวันสะบาโต สะบาโตเป็นวันที่ชาวยิวเฉลิมฉลองทุกเจ็ดวัน ตามเรื่องราวการสร้างโลกในคัมภีร์พระเจ้าทรงพักผ่อนในวันที่เจ็ดหลังจากสร้างโลกเสร็จภายใน หก วัน ชาวยิวปฏิบัติตาม ตัวอย่างนี้โดยเว้นการทำงานหรือเดินทางตั้งแต่เย็นวันแต่เย็น เย็นวันศุกร์จนถึงเย็นวันเสาร์ การตีความว่าอะไรคืองาน นั้นแตกต่างกันไป บางคนเชื่อว่าไม่ควรทำอาหารในช่วงสบาททุกอย่างต้องเตรียมล่วงหน้า ขณะที่บางคนห้ามเล่นฟุตบอลหรือทำกิจกรรมอื่น ความเข้มงวดในการปฏิบัติตามสบาโออาจแตกต่างกันระหว่างชาวยิวแต่ละคน แต่สบาตมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัว และการธำรงศาสนายูดายตลอดประวัติศาสตร์ ศาสนายูดายมีประวัติศาสตร์ที่หนักหน่วงและโศกสรา เกี่ยวกับการถูกข่มเหงและสบาโต ช่วยให้ชาวยิวยึดมั่นในศรัทธาและประเพณีของพวกเขาตลอดกาลเวลา เรายังมีบาร์และแบตมิตวาซึ่งเป็นพิธีเปลี่ยนผ่านจากเด็กสู่ผู้ใหญ่ คล้ายกับพิธีศีลกำลังในศาสนาคริสต์ หลังจากพิธีนี้ผู้เข้าร่วมจะไม่ถือว่าเป็นเด็กอีกต่อไป แต่จะถูกมองว่าเป็นผู้ใหญ่ในพิธีบาร์หรือแบตมิตวาผู้เข้าร่วมจะสเข้าร่วมพิธีทางศาสนา และอ่านจากโทรา เมื่อทำสำเร็จแล้วจะมีการจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง เพื่อเป็นการแสดงว่าบุคคลนั้นบรรลุนิติภาวะบาร์มิตวาสำหรับเด็กผู้ชาย จะมีขึ้นเมื่ออายุ สิบสาม ปี ส่วนแบตมิตวาสำหรับเด็กผู้หญิงจะเกิดขึ้นเมื่ออายุ สิบสอง ปี ซึ่งเร็วกว่าหนึ่งปี ก่อนที่เราจะชั่วข้อเกี่ยวกับนิกายต่างๆในศาสนายูดาย มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ต้องกล่าวถึง นั่นคือกำแพงร้องไห้ Klagor Thesmur กำแพงนี้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองเก่าในกรุงเยรูซาเล็ม และถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวยิว นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่สำคัญสำหรับชาวมุสลิมด้วย เนื่องจากพื้นที่รอบกำแพงนี้เป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญทางศาสนาอื่น เช่น โดมแห่งศิลาและมัสยิดอัลอักซอ กำแพงร้องไห้เป็นส่วนหนึ่งของวิหารที่ถูกทำลายโดยชาวโรมันในปีคศเจ็ดสิบ และเชื่อว่าพระเจ้าแสดงการสถิตอย่างชัดเจนในบริเวณนี้ กำแพงร้องไห้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของประวัติศาสตร์ชาวยิว และการถูกข่มเหง และ Witherability Pisa Craft เพราะมันเตือนถึงการทำลายวิวหาร และความเข้มแข็งของชาวยิวตลอดประวัติศาสตร์ มีธรรมเนียมที่ผู้คนจะใส่คำอธิษฐานลงในรอยแยกของกำแพง โดยหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือและการชี้นำจากพระเจ้า คำอธิษฐานเหล่านี้เป็นวิธีการรักษาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทั้งผู้เยี่ยมชมและผู้มีศรัทธาจากทั่วโลก มักจะส่งคำอธิษฐานมายังสถานที่นี้กำแพงร้องไห้ มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวยิวทั่วโลก เป็นสัญลักษณ์ของทั้งศรัทธาและอัตลักษณ์ รวมถึงการระลึกถึงทั้งความสุขและความเจ็บปวดในประวัติศาสตร์ของชาวยิว หากเราจะพูดถึงนิกายต่างๆ ในศาสนายูดาย ควรเริ่มต้นด้วยการเข้าใจว่านิกายคืออะไร ฉันมักจะอธิบายว่าเราสามารถจินตนาการว่าลำต้นของต้นไม้เป็นตัวแทนของศาสนายูดายดั้งเดิม เมื่อเวลาผ่านไป ต้นไม้ก็เติบโตและมีกิ่งก้านสาขา ซึ่งกิ่งเหล่านี้เป็นตัวแทนของนิกายต่างในศาสนายูดาย แม้ว่านิกายเหล่านี้จะแตกต่างกันในบางแง่มุม แต่ก็ยังคงมีรากฐานเดียวกัน เพียงแต่มุ่งเน้นที่สิ่งต่างๆและประเพณีที่หลากหลายขึ้น นิกายที่เราจะพูดถึงได้แก่ ยูดายปฏิรูป ยูดายออร์โธดอกซ์ ยูดายอนุรักษนิยม และยูดายเชิงวัฒนธรรม นิกายเหล่านี้พัฒนาขึ้น เพราะชาวยิวได้ตั้งถิ่นฐานในสถานที่ต่างๆทั่วโลก และมักจะอยู่ใกล้ชิดกับศาสนาอื่น ซึ่งแน่นอนว่ามีอิทธิพลและได้รับอิทธิพลจากประเพณีเหล่านั้น นอกจากนี้การตีความศาสนายังเปลี่ยนไปตามกาลเวลา กฎเกณฑ์ที่ถูกเขียนขึ้นเมื่อสองพันปีก่อน หรืออาจนานกว่านั้น อาจไม่รู้สึกว่ามีความสำคัญหรือเกี่ยวข้องมากในปัจจุบัน เหมือนที่เคยเป็น ดังนั้นจึงมีการเลือกมุ่งเน้นไปที่กฎหมายและค่านิยมอื่น ที่รู้สึกว่าสอดคล้องกับยุคปัจจุบันมากกว่า สิ่งแรกที่เราจะจะเน้น Reform Judendomen เรียกว่า Reform Judendom på svenska คำว่า Reform หมายถึงการปรับเปลี่ยน ซึ่งหมายความว่าผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางนี้อาจไม่ยึดถือกฎทุกข้ออย่างเคร่งครัดเหมือนในอดีต พวกเขาเชื่อว่าศาสนาควรได้รับการปรับเปลี่ยนและพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับสังคมในปัจจุบันมากขึ้น ใน Reform Judendomen ผู้คนเชื่อว่าชายและหญิงควรสามารถสวดมนต์ร่วมกันได้ เพราะทั้งสองเพศสามารถอยู่ในห้องเดียวกัน และยังคงมุ่งเน้นไปที่พระเจ้าได้ อีกแง่มุมหนึ่งที่สำคัญคือการมีรับบีผู้หญิงรับบี คือผู้ที่ทำหน้าที่คล้ายกับนักบวชในศาสนายูดายและ Reform Judendomen เห็นว่าผู้หญิงสามารถรับบทบาทนี้ได้ ซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับในนิกายอื่น Reform Judendomen จึงเน้นว่าศาสนาไม่จำเป็นต้องยึดติดกับกฎเกณฑ์ดั้งเดิมเสมอไป And some of the not of how straps the mirth this rise. ถ้าเปรียบเทียบ Reform Judendom กับ Orthodox Judendom พวกเขาแทบจะตรงกันข้ามกันเลย Orthodox Judendom ยึดมั่นในคำสอนดั้งเดิมอย่างแน่วแน่ และเชื่อว่าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ เช่น โทราห์ ไม่สามารถตีความใหม่ได้ สิ่งที่เขียนในโทราห์ต้องถูกปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เช่นการปฏิบัติตามกฎ Kosher อย่างเข้มงวด ซึ่งอาจหมายถึงการมีครัวที่มีเครื่องใช้สองชุด แยกกันสำหรับเนื้อและนม ใน Orthodox Judendom มีความเข้มงวดกับประเพณีมากเช่นกัน ในพิธีทางศาสนาผู้หญิงจะนั่งแยกจากผู้ชายบนระเบียง และไม่มีรับบีหญิง ทุกอย่างต้องปฏิบัติตามตามที่เขียนไว้ในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดอีกหนึ่ง ประเพณีที่ชัดเจนใน Orthodox Judendom คือผู้ชายบางคนจะปล่อยให้ผมที่ขมับยาว และม้วนเป็นเกลียวตามกฎในโทราห์ที่ห้ามการตัดผมบริเวณขมับ Orthodox Judendom ปฏิบัติตามกฎทุกข้ออย่างเคร่งครัด โดยไม่มีที่ว่างสำหรับการตีความใหม่ ถ้าเราจะพูดถึงแนวทางที่อยู่ระหว่าง Reform Judendom และ Orthodox Judendom เราก็จะพบกับ Conservative Judendom นิกายนี้สามารถมองได้เหมือนกับการเก็บรักษาสิ่งต่างๆ ไว้ในกระเป๋านิยมตามชื่อ นั่นคือการพยายามรักษากฎและประเพณีให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใน Conservative Judendom เชื่อว่าการปฏิบัติตามกฎเดิมเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็สามารถตีความใหม่ในบางกรณีได้ หากจำเป็นจริงๆ อย่างไรก็ตามควรหลีกเลี่ยงการตีความใหม่ เว้นแต่ว่าจะมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เช่นเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสังคม ที่เปลี่ยนแปลงกฎส่วนใหญ่ยังคงถูกปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แต่มีความยืดหยุ่นเล็กน้อยในการปรับตัวตัว อย่างเช่น ในธรรมศาลาอนุรักษ์นิยม Conservative Synagoga ผู้หญิงมักจะนั่งแยกจากผู้ชาย แต่พวกเธอไม่ได้ถูกแยกไปบนระเบียง หรือหลังม่านเหมือนใน Orthodox Judendom นอกจากนี้ยังมีรับบีผู้หญิงใน Conservative Judendom ทำให้นิกายนี้เป็นทางสายกลางระหว่าง Reform และ Orthodox Judendom แนวทางสุดท้ายที่เราจะพูดถึงคือวัฒนธรรมยิวหรือ Cultural Judendom ซึ่งหลายคนอาจรู้สึกเชื่อมโยงได้มากขึ้นในแนวทางนี้ แม้ว่าบุคคลอาจจะไม่ได้เชื่อในพระเจ้า หรือเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา แต่ก็ยังคงมีส่วนร่วมในวัฒนธรรมยิว พวกเขาอาจจะฉลองเทศกาลสำคัญของชาวยิว เพลิดเพลินกับอาหารแบบดั้งเดิม และเข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมอื่น โดยไม่จำเป็นต้องมีความเชื่อทางศาสนาโดยตรง สิ่งนี้สามารถเปรียบเทียบได้กับชาวสวีเดนจำนวนมากที่ฉลองคริสต์มาส แม้ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้เชื่อในพระเจ้าหรือไปโบสถ์ แต่พวกเขาก็ยังคงชื่นชมวัฒนธรรมรอบเทศกาล เช่น อาหารความอบอุ่น และเวลาที่ใช้กับครอบครัวในทำนองเดียวกัน ชาวยิวที่เน้นวัฒนธรรม สามารถชื่นชมเทศกาลยิว ประเพณี และความสัมพันธ์นในครอบครัว โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อในพระเจ้า หรือเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา โดยเน้นที่วัฒนธรรมและความเป็นชุมชนมากกว่าการมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า เราต้องปิดท้ายด้วยบทสรุปสั้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาวยิว มีวิดีโออื่นที่ลงลึกเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฟริมสัน หากคุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อนั้น แต่เราจะกล่าวถึงแนวคิดสำคัญบางอย่าง เราจะกล่าวถึงแนวคิดสำคัญบางอย่าง หนึ่งเมื่อพูดถึงประวัติศาสตร์ของชาวยิว คือการต่อต้านชาวยิว Antisemitism Antisemitism ซึ่งหมายถึงความเกลียดชังต่อชาวยิว ชาวยิวถูกข่มเหงและตกเป็นเป้าหมายในหลายช่วงของประวัติศาสตร์ ตัวอย่างหนึ่งคือการที่ชาวโรมันพิชิตอิสราเอล ซึ่งทำให้ชาวยิวจำนวนมากต้องกระจัดกระจายไปทั่วโลก สิ่งนี้เรียกว่าพลัดถิ่น หรือ Diaspora นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมทุกวันนี้ชาวยิวจึงอาศัยอยู่ในหลายส่วนของโลก นอกจากนี้ยังมี Verntelsen ที่เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ และ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ในเยอรมนี ภายใต้การปกครองของนาซี ในช่วงเวลานั้นมีการสังหารหมู่ชาวยิว หก ล้านคน รวมถึงกลุ่มอื่นด้วย หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถดูวิดีโอที่อธิบายรายละเอียดได้ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง และ Verntelsen ในปี หนึ่งเก้าสี่แปด มีการก่อตั้งรัฐอิสราเอลด้วยความช่วยเหลือของสหประชาชาติอย่างไรโนบัมเรนติซัมไมดีเองบายก็ตามเรื่องนี้ก่อให้เกิดความขัดแย้ง เนื่องจากแผนการคือการจัดตั้งรัฐสองรัฐหนึ่งสำหรับชาวยิว และหนึ่งสิ่งสำหรับชาวปาเลสไตน์ ควฟความขัดแย้งเริ่มขึ้นขึ้นทันที และยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปัจจุบันมากกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว เมื่อเราปิดท้ายวิดีโอนี้ มีบางสิ่งที่คุณต้องจดจำและเข้าใจให้ดี อันดับแรกคือความสำคัญของอับราฮัมและโมเสส บุคคลสำคัญสองคนที่มีบทบาทสำคัญในการก่อร่างสร้างศาสนายูดาห์และความเชื่อในช่วงแรกต่อมา อย่าลืมรากฐานของศาสนายูดาห์เช่นใครที่ถือว่าเป็นชาวยิว ความสำคัญของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์อย่างทรา และกฎอาหารที่กำหนดว่าอะไรคือ Kosher สุดท้าย อย่าลืมนิกายหลักทั้งสี่ในศาสนายูดาห์ Reform Orthodox Conservative และ Cultural นิกายแต่ละนิกายมีมุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องการปฏิบัติและความเชื่อในศาสนายูดาห์ในปัจจุบัน หากคุณต้องการทบทวนเรื่องเหล่านี้อีกครั้ง อย่าลังเลที่จะกลับมาดูวิดีโออีกครั้ง ขอบคุณที่รับชม และเมื่อคุณพร้อมที่จะลงลึกในเรื่องเหล่านี้ เพิ่มเติม คลิกที่นี่ด้านบนเพื่อเรียนรู้ต่อ